หยุดเสียเวลาติว IELTS ใน YouTube ได้แล้ว เพราะบอกเลยนะคะว่าคะแนน IELTS ที่คุณต้องการเนี่ย คุณไม่สามารถทำได้โดยการมานั่งติวคลิปแบบนี้ เมย์ทราบค่ะว่าคุณอาจจะเคยเห็นการติวของเมย์มาบ้างแล้ว ดังนั้นเนี่ยมันถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะเข้าดูวิธีการติวอย่างเป็นกิจลักษณะ ว่าแผนการเรียนนะคะในการที่จะช่วยให้คุณได้คะแนนที่คุณต้องการเนี่ยมันจะต้องทำยังไง ข้อสอบ IELTS เนี่ยใช้ทักษะเยอะนะ โดยเฉพาะถ้าคุณต้องการคะแนน 6 7 8 เนี่ย คุณจะต้องมีเวลาในการเตรียมตัวฝึกทักษะ และจะต้องมีแผนการเรียนที่ชัดเจน ถึงจะสามารถทำคะแนนที่คุณต้องการได้ ตอนนี้นะคะคอร์ส IELTS@HOME เนี่ยกำลังจัดโปรโมชั่นนะ ดังนั้นเมย์อยากให้คุณคลิกที่ปุ่มด้านล่างนะ เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดว่าแผนการเรียนที่เมย์พูดถึงมาเนี่ยเหมาะกับคุณไหม เพราะอย่างน้อยเนี่ยนั่นก็เป็นขั้นตอนแรกนะคะที่คุณจะก้าวเพื่อที่คุณจะได้ทำความฝันของคุณเนี่ยให้เป็นจริงสักที โอกาสดีๆเนี่ยไม่รอใครนะคะ เตรียมพร้อมทักษะตั้งแต่ตอนนี้ทำคะแนนให้ได้ตั้งแต่ตอนนี้ ดีกว่าโอกาสมาแล้วยื่นคะแนนไม่ทัน คลิกที่ปุ่มด้านล่างแล้วมาคุยกันได้เลยค่ะ